ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้น สาม จังหวัด ปรับลดลง สอง จังหวัด ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยจ้ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า สุรินทร์ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน โคราช หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี หกสี่หกห้า อยุธยา แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี หกห้า นครสวรรค์ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน พิจิตรราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลกราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี หกห้า สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน อ่างทองราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า ขอนแก่นราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน อุดรธานี แปดพันแปดร้อย ถึง เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน สกลนครราคาปรับลงมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ้า ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายก็ย้ำเตือนให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในได้เลยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกันได้ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย